หลังจากที่มีการพับโครงการขุดคลองไทยหรือคอคอดกละซึ่งเป็นคลองเชื่อมสองฝั่งทะเลของไทยระหว่างฝั่งอันดามันกับฝั่งอ่าวไทยโดยการขุดคลองผ่านจังหวัดกระบี่ตรังพัทลุงนครศรีธรรมราชและสงขลาเพื่อย่นระยะทางการเดินเรือของทั้งสองฝั่งไปนานนับสิบปีนับตั้งแต่เกิดรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ล่าสุดโครงการคลองไทยถูกหยิบขึ้นมาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้งเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมเป็นการเสวนารับฟังความคิดเห็นจากชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชหนึ่งในห้าจังหวัดที่จะถูกตัดผ่านพื้นที่เพื่อทำโครงการและจะจัดเวทีขึ้นอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่จังหวัดสงขลาซึ่งถือเป็นอีกความพยายามที่จะนำเสนอความรู้แก่ประชาชน ดร.สถาพร เขียววิมล อดีตที่ปรึกษาคณะกรรมการวิสามัญเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการขุดคอคอดกะหรือคลองไทยวุฒิสภาบอกว่าข้อเสนอโครงการคลองไทยเคยจัดทำในสมัยรัฐบาลของนายทักษิณชินวัตรซึ่งเนื้อหาที่จัดทำขึ้น
จะเหลือเจ็ดร้อยกิโลเมตร
คือการศึกษาผลประโยชน์ที่ประเทศจะได้รับจากโครงการแบ่งได้สิบสองข้อดังนี้
เราจะลดค่าใช้จ่ายเวลาต้อง ไม่ว่ากองทัพเรือ เรือประมงหรืออะไร
หนึ่ง ช่วยเพิ่มบทบาทและความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจด้านการขนส่งสินค้าทางทะเลมากขึ้น สอง ช่วยแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยสันติวิธีได้อย่างถาวร สาม คลองไทยจะเชื่อมสองฝั่งทะเลไทยผลักดันให้เศรษฐกิจดีขึ้นสร้างรายได้หมุนเวียนได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม สี่ คลองไทยจะเสริมความมั่นคงทางการทหารให้ประเทศหากถูกปิดกั้นการขนส่งทางทะเลด้านอ่าวไทยก็สามารถใช้คลองไทยเป็นเส้นทางขนส่งได้ตามปกติ ห้า เรือประมงสองฝั่งไทยสามารถข้ามไปมาสองฝั่งทะเลได้อย่างสะดวกและสามารถใช้ทรัพยากรทางทะเลทั้งสองฝั่งที่อุดมสมบูรณ์ได้ประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย หก ช่วยลดพื้นที่ยากจนเพราะแนวคลองไทยจะตัดผ่านพื้นที่ทุรกันดารและทำให้พื้นที่แถบนั้นมีการพัฒนา เจ็ด ช่วยเพิ่มอำนาจต่อรองทั้งทางเศรษฐกิจการเมืองและทางการทหารเพราะเป็นคลองเดินเรือหลักที่หลายประเทศเลือกใช้เพราะประหยัดเวลาค่าใช้จ่ายและมีความปลอดภัยมากกว่าเส้นทางปัจจุบันที่มีปัญหาโจรสลัด แปด ทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางโรงการผลิตน้ำมันต้นทุนต่ำกว่าประเทศสิงคโปร์เพราะระยะทางขนส่งที่ใกล้กว่าทำให้กำหนดราคาขายน้ำมันได้เอง เก้า ช่วยลดต้นทุนระบบการขนส่งสินค้าทั้งขาเข้าและขาออกเพราะใช้เวลาในการเดินทางน้อยกว่าทำให้ใช้น้ำมันน้อยกว่า สิบ ทำให้ประเทศไทยมีบทบาทในการพัฒนาเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ สิบเอ็ด ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงลดปัญหาเรือนกระจกที่เป็นต้นเหตุของสภาพอากาศแปรปรวน สิบสอง เป็นแหล่งรายได้หลักของประเทศที่จะเกิดขึ้นจากการท่องเที่ยวและช่วยให้เศรษฐกิจไทยเข้มแข็งและมั่นคงขึ้น
ได้ผลประโยชน์ของไทยทั้งนี้
โดยดอกเตอร์สถาพรอธิบายว่าหากทำได้จริงประเทศไทยจะสามารถลดค่าใช้จ่ายในส่วนของการขนส่งทางทะเลได้ปีละกว่า
ถ้าเราไม่ทำ เราก็ต้องจ่ายค่าไม่เสียสิงคโปร์ แล้วมาออกตรงฝั่งอันนั้น น้องลองจินตนาการ
สองถึงสามแสนล้านบาทเมื่อเทียบกับการขนส่งเส้นทางเดิมที่ผ่านประเทศสิงคโปร์
ตู้คอนเทนเนอร์ของเราเนี่ย ไปรับ แล้วก็มาทางนี้ใช่ไหมครับ น้องคิดดู ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ส่วนกรณีที่เกรงว่าจะมีปัญหาด้านภูมิศาสตร์ระหว่างการก่อสร้าง ดอกเตอร์สถาพรบอกว่าเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ ทุกเรื่องที่เลือกทำมีทั้งข้อดีข้อเสีย แต่เราต้องเลือกสิ่งที่ทำประโยชน์ให้ประเทศมากที่สุด
คือเราต้องถามตัวเอง ทุกอย่างมันจะต้องมีได้มีเสีย แต่สิ่งที่ได้กับสิ่งที่เสียเนี่ยอันไหนมากกว่าต้องต้องต้องวิเคราะห์แล้ว และส่วนที่ว่าเสียนะเราสามารถจะทำเป็นประโยชน์ได้ไหมเราฉลาดพอไหมที่เราจะเลือกพื้นที่ตรงนั้นแล้วใช้ประโยชน์คุ้มค่าหรือไม่ซึ่งฝั่งหนึ่งเป็น
นอกจากนี้ดอกเตอร์สถาพรยังได้เปรียบเทียบความแตกต่างของโครงการคลองไทยและโครงการแลนบิดซึ่งมีโครงการทำท่าเรือน้ำลึกปากบาราที่เป็นการสร้างถนนเชื่อมฝั่งทะเลอันดามันกับฝั่งอ่าวไทยเพื่อเชื่อมต่อการขนส่งสินค้าต่างๆที่มาทางเรือจากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่งซึ่งไม่ได้ทำให้ประหยัดจริงเมื่อเทียบกับการขนส่งทางทะเลโดยตรงเพราะจะเสียเวลาระหว่างขนส่งผ่านระบบและจะต้องมีการก่อสร้างคลังน้ำมันขนาดใหญ่เป็นสถานที่ตั้งพักน้ำมันไว้สำหรับจำหน่ายและยังต้องเสียค่าใช้จ่ายก่อสร้างท่าเทียบเรือน้ำลึกขนาดใหญ่เพื่อใช้รองรับเรือทั้งสองฝั่งทำนองเดียวกันกับการขนส่งสินค้าทางเรือ
มหาสมุทร แอตแลนติก อีกฝั่งหนึ่งเป็นมหาสมุทรแปซิฟิกคือน้ำใหญ่ เงินมหาศาลมันไม่ใช่ทำถนนแล้วก็ใช้ได้แล้วที่สำคัญที่สุด เรือขนาดหมื่นตู้มาจอดแล้วต้องใช้รถบรรทุกขนเนี่ยมลภาวะเท่าไหร่น้องลองจินตนาการดู แล้วถ้าหมื่นเที่ยว เที่ยวละห้าพัน น้องลองคิดดูสิว่าเรือมาจอดเนี่ยนอกจากจ่ายค่าจอดเรือแล้วยังต้องจ่ายค่าขนอีกเพื่อจะไปลงฝั่งแล้วเพื่อจะส่งต่อไปที่แหลมฉบังถามที่มันฉลาดหรือเปล่าที่ที่จะทำแบบนี้
ทั้งนี้ดอกเตอร์สถาพรฝากความหวังไว้กับรัฐบาลชุดนี้โดยจะให้ประชาชนในพื้นที่เป็นคนนำเสนอโครงการแก่รัฐบาลหลังรับฟังความคิดเห็นครบทุกจังหวัดและให้ตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อศึกษาประโยชน์ของคลองไทยอีกครั้งโดยความหวังว่าโครงการนี้จะกลายเป็นมรดกของลูกหลานไทยในอนาคต ชนิกาเสลานนท์ทีมข่าวจริงสปริงนิวรายงาน